กาญจนบุรี สมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาอำเภอไทรโยค ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต อวัยวะ และดวงตา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า โดยการอำนวยการของนายแพทย์ธีรพจน์ ฟักน้อย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี และ พว.รัตนา ฟักน้อย ประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นายชัยพัฒน์ ภูริชัยวรนันท์ สาธารณสุขอำเภอไทรโยค พร้อมด้วยสมาชิกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาอำเภอไทรโยค ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอไทรโยค ณ ที่ว่าการอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีผู้บริจาคโลหิตทั้งสิ้น จำนวน เก้าสิบ ราย ได้ปริมาณโลหิต จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ผู้บริจาคอวัยวะ จำนวน แปด ราย ผู้บริจาคดวงตา จำนวน แปด ราย พร้อมกันนี้ยังได้ดูแลผู้รับบริจาคโลหิตได้ปลอดภัยทุกราย ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน